สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจของเรา 5 คนนะคะ จะพาเพื่อนมามูทริปนี้เพื่อนต้องมีหลัว น้องนีคนที่หนึ่งชื่อนบสลาชื่อเล่นชื่อไม้นะคะ โสดมาหลายปีแล้วจ้า น้องนีคนที่สองชื่อน้องโมนะคะ สวยโสดแซ่บน้องนีคนสุดท้าย โสดมามากกว่า 40 ปี ขอให้ได้คู่นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะพามามูขอหลัว
รู้สึกดีมากค่ะ
ต้องได้ไหมคะแม่
ต้องได้ค่ะ
ต้องได้นะ เอากี่คน
เอาสักคนสองคนค่ะ ไม่โลภค่ะ ไม่โลภขอให้ได้ค่ะ <chuckles> ขอให้ได้ขอให้โดน
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อันนี้คือสุด
มาไหว้มูขอหลัววันนี้
ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ได้ไหม
ไม่รู้ สุดอันนี้คือ Tinder ปะจ๊ะ
Tinder ไหน
แนวแนว
อ้าว
ต้องไปจ่ายเงินแล้วแหละ Tinder
รู้สึกยังไงบ้างคะพามามูวันนี้
รู้สึกดีมากที่จะได้ผัวค่ะ
จะได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องให้แล้วนะ
ต้องให้ค่ะมูขนาดนี้
สวยโสดแซบ
เดี๋ยวไปทำการ์ดรอแล้ว
แซบมาก แซบสุด แซบอะไรเบอร์นี้ต้องได้แล้วผัวต้องมา
เดี๋ยวไปทำการ์ดรอแล้ว
ใส่หวาน
แค่รอใส่ชื่อเจ้าบ่าวอย่างเดียวเท่านั้น การ์ดชุดพร้อม
ทำการ์ดรอ
รอ
การ์ดแต่งงานรอเลย
ใช่ การลา
อ๋อ การ์ดลาบวช
การลาบวช
มูครบแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบแล้ว อย่าลืมไปเล่นแอป Tinder นะจ๊ะ ทุกคน มูแล้วมันหิว มันต้องไปต่อ เราจะไปที่เยาวราช
ตบมือนะคะ
ทีมนี้ไม่ได้ผัวไม่ได้แล้ว เสื้อก็ตามมงคล สีแจ่ม
บ๊ายบายจบภารกิจมูขอผัวปะกลับ